อุ้ยพี่น้องเอ้ย มันคือโพดคือโพแท้ยายเกด
โอ้ย ยังว่า
เบิ่งแน่พี่น้อง มีหยัง มีแต่เห็ดพู้น พู้น ตามตีนโพนเบิ่งแน่ เกิดเป็นเห็ดปวก อุ้ย สะออนหลายพี่น้องเอ้ย มันคือเกิดคักเกิดแน่แต่เห็ดหน้าแหล่หรือว่าเห็ดหลังอ่อน
โพดเนาะ
เกิดเป็นฝูงเป็นหมู่เป็น ก็สวัสดีกันยามเช้าๆพี่น้อง ทักทายพี่ทักทายน้อง ประมาณตี 5 เศษๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ พ้อกันเช้าวันที่ 4 ตุลาคม 2567 พี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่าน ทั้งพี่น้องชาวไทย ชาวลาว แล้วก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พากันเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ กับยายเกดอีกคือเก่า
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้า หมายกะป่าบ้านหนองเม็กเด้อจ้า
แต่มาคนละโซนพี่น้อง
แม่นจ้า
แต่ละมื้อก็สิบ่ซ้ำโซนเก่าดอก สิเปลี่ยนหมายเปลี่ยนโซนไปเรื่อย ช็อตแรกแหกหมานเบิ่งแน่พี่น้อง
<laughs> หม่องเนาะ
อีกแล้ว ในเห็ดเหี่ยไว้อีกแล้วพี่น้องเบิ่งแน่
เอฟซีว่าอยากได้เด้ในเห็ดพันธุ์
เห็ดพันธุ์นี่เกิดดีอีหลีพี่น้อง เกิดทุกเม็ดทุกในเลยพู้น อุ้ย
โพดเนาะ
มีแต่จูมแต่จีขึ้นใหม่บาน
เป็นหม่องคือกันเนี่ย นี่เกิดใหม่เด้นี่
บางหม่องก็จนบานจนอันนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่เกิดใหม่เด้อพี่น้องนี่ โซนนี่
กำลังเกิด ที่
แต่ละโซนนี่เกิดบ่คือกันปีนี้ เบิ่งแน่พี่น้องพี่
แม่นเบิดยังวะ
<coughs> ช็อตแรกแหกหมานก็ส่งเป็นตาหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ เอาพี้ก่อน เอาไปทีละโซน
เห็ดก็เกิดเป็นโซนเลยเก็บเนาะ
ดีแล้วเพิ่นเกิดบ่พร้อมกัน คันเพิ่นเกิดพร้อมกันเบิด ไอ้กะยามโรยก็โรยพร้อมกันเบิด
แม่นจ้ะ พี้ก่อนนี่เด้นี่
ได้ละ
เด้ พี้จ้ะ
แสงก็บ่ทันปานใดเด้อพี่น้อง
มันก็สิ 6 โมงแล้วล่ะ
6 โมงแล้วเพิ่น
พี้พ่อใหญ่เหลี่ยม
ได้ละ
ปู๊ด เพิ่นไปเอาทางพุ้นก็ได้
วันที่ 4 ว่าสิพ้อเห็ดบานเต็มที่ บ่แม่นเด้อพี่น้อง
บ่จ้ะ พี้
โซนนี่ไม้นี่เพิ่นคล้ายกับกำลังเกิดเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
นั่น พ้อเห็ดหลายลิ้นกะพันอีกเลยพี่น้อง พี้
จะตาย
เอฟซีพี่น้องเพิ่นว่า ผมไปทุกมื้อคือบ่ได้เพิ่นว่า หมดคนส่องป่าคือได้ มันกะ ผมฮู้หม่องฮู้หมายมันพี่น้อง นี่ยายเกดดอกหนึ่ง เห็ดก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิเกิดไปทั่วทีปทั่วแดน หม่องเพิ่นบ่เคยเกิดเพิ่นก็บ่เกิดเด้อพี่น้อง เห็ดพี่น้อง
นี่ล่ะ
เป็นตาสะออนแฮง โอ้ย เกิดนี่สามัคคีกันเกิดคัก พี้
หมู่บ้านอีกดอกแบบใหญ่เนาะ
ตัวนั้นอีกโซนหนึ่งไม้หนึ่ง แต่ละโซนแต่ละไม้เพิ่นก็เกิดบ่คือกัน แต่ว่าโซนนี่ฝนตกเด้อเมื่อคืนนี่
ตกดีเนาะ นี่จ้ะ ขาขาวๆเลยพี่
พี่ เอ้ย แต่กันไปซ้ำโซนเมื่อวานนี่บานเบิดเด้
แม่นจ้ะ
เอ้า นี่บ่มุมทางพุ้น
บ่จ้ะ
ฮะ เต็มอีกแล้วบ่
จ้า
ลุ้นนำกันอีกพี่น้องเช้านี้ ยอดได้ยอดหมานสีอลังการคือทุกมื้อที่ผ่านมาบ่ บ่ได้มาไต่เด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็แจ้งแล้วล่ะ แต่ว่าแสงเพิ่นบ่ทันปานใด ตี 5 ตี 6 โมงละ บานแล้วก็มีตัวละเนาะ แต่บานแข็งพี่น้อง
ดีจ้ะ พุ่นจ้ะ โอ้ย ขาแม่
ขามันคืออวบคักแท้ โอ้ ยายเกดโพดนี่มันคือโพดแท้ ขาเป็นขาวๆเลยพุ่น
พุ่นแม่นเบิด
แม่นเบิดเลยพี่น้อง โอ้ย โพนนี่ เกิดเต็มโพนเลยพี่ นี่แน่เห็นขาขาวๆแม่นเบิดเด้อพี่น้อง เห็ดพูนอ้อมโพนเลยพูน พูนลงไปพูนแฮงคักแฮงพูน พูนทั้งใต้พูน บานกับ บานสวยอยู่พี่น้อง ยายเกดเหยียบดอกหนึ่งฟัง
โอ้ย ข่อยบ่เห็น
หลายอีหลีพี่น้องไม้นี่ เฮ้ย
โอ้ย มึงเนี่ยจ้ะ
โอ้ย โอ้ย เกิดสอนเป็นสันเลยพุ่น อุ้ย เอฟซีพี่น้องมาเก็บนำกันเด้อ คือโพดแถวบ้าน
มันไกลแล้วเพิ่นมาบ่ได้ดอก รถใหญ่มาบ่ถึง
แต่ว่าไม้นี่มันต้องมีมอไซค์ขี่เข้ามา
แม่น
รถใหญ่มาบ่ได้ กับย่างเข้ามาสำหรับพี่น้องที่เข้ามาได้
พ่อใหญ่สิเอาพี่ก่อน
คือโพด คือโพดแถวบ้าน
เดี๋ยวเด้อจ้ะ
เกิดแบบบ่ปัญญาบัญญังเลยพี่น้อง ใจเย็นนะเกด นั่นนั่นดอกนึงเออ นี่
โอ้ย หน่อพ่อใหญ่
หักแห้งยังวะ นี่สิ สิจุ่มหน่อยเพิ่น เอา ขามไปช็อตทั้งคนมานี่
พากันมา
เมื่อวานพัดบ่มา เมื่อวานนี่ มันไกล ย่านเพิ่นบ่เกิด
พี่ พี่ ตะเลียมทางพี่
เพราะว่าเคยตามหลายรอบเพิ่นบ่เกิด ปีนี้
แม่นอยู่จ้ะ
นี่ละกำลังเกิดนี่ เอ้า จักสิไปทางใดกล่อง มา ไปทางใดมีแต่เห็ดพี่น้อง
พี่มาทางพี่
โพดโพบักโม่บักแตง โอ้ย บักแข้งบักเขือเบิ่งแน่
กำลังว่าตีอันนี้ ผัดเป็นดอกเห็ด
แม่นบ่ นี่จ้า โลดนั่น
เอ้า
อุ้ย เกิดคักเกิดแน่พี่น้องเอ้ย
พูน นี่ บ่มีหยัง
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นรอบทางล่า <laughs> ก่อนเบิดฤดูกาลพี่น้อง เพิ่นสิเกิดแบบอลังการ เกิดแบบบ่บรรยะบรรยัง
เอาปีกก่อนเนาะ
เอ้า เมื่อวานบ่ปานใด มื้อนี้เต็มที่คือเก่าพี่น้อง เห็ดนั่น
โอ้ ตัวนี้เห็ดตำหมาก
พี่ นี่ นี่แต่เห็ดแล้วนี่ ไป เอากล่องบางเทื่อก็สั่นค้อนในเด้อพี่น้อง ฟ้าวนำเห็ด พู้นแม่นเบิดเอา
แม่นเบิด
หมานกันอยู่สามคนอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> เดินทางนำกันสามคน
จ้ะ
ยายเกดกับน้องนุ่ง สาวปอบ เอ้ย ไม้นี่ไม้เดียวสิเอาหนีเบิดบ่นี่
ถุงข่อยก็เตรียมพร้อมอยู่
ถุงมีอยู่บ่
มีอยู่ อยู่รถก็มี
แม่พี่น้อง เบิ่งพี่น้องพู้น
พี่ พี่ พี่
จักสิว่าจังได๋ ขาเป็นสาบลาบอยู่ ยังมีแต่เห็ดพี่
โอ้ย ตัวนี้ประเทศล่ม
เอ้ย อิหยังสิไปเกิดโพดเกิดคักแท้บาดนี้
โอ้ย ฮู้จังสีมาแต่มื้อวานเนาะ
เอ้ย ใครมาแต่มื้อวานจุ่มงามๆเลย
นี่ก็งามคือกัน
นี่ก็บาน บานสวยอยู่พี่น้อง เกิดเป็นสายไปเลย เอ้า
พี่มาพี่พ่อใหญ่
พี่ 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 มาพี่ก่อน
ไปพุ่นบ่
นี่แม่นเบิดเอาโลด ยังมีแต่เห็ดนี่
เดี๋ยวเด้อ
อุ้ย คักแฮง ว่าสิบ่สั่น บางเทื่อพ้อหลายๆก็สั่นคือกันเด้อพี่น้อง เห็ดป่าธรรมชาติแถวนี้ถ้าเพิ่นได้เกิด เกิดคักอีหลีพี่น้องเบิ่งแน่
เกิดบ่บรรยะบรรยังแล้วล่ะจ้ะ
ถ้าปีใดต้นปีบ่เกิดปานใดนั่น ปลายปีเตรียมโลด เห็ดผึ้งคือกันปลายปี
เฮ้ย เอาจังได๋
เก็บ เก็บอย่างเดียว อันผู้เพิ่นมาหว่านในเห็ดนี่ไว้นี่
โอ้ แต่มันขอบคุณหลายๆเด้อ
มันคือหว่านหนาแท้นี่ นี่
บ่ฮู้ เลี้ยงดีๆคนเห็ดนี่
หว่านบ่สม่ำเสมอเด้อ ผู้หว่านก็ได้
ลางหม่องก็หว่านหน่อย ลางหม่องก็หว่านหลาย
บางหม่องก็มาลงโตงเตงอยู่
แต่ว่าในนี่โพดเนาะ
ในนี่ขี้คร้านยายตินี่ วีลงเลย
เพิ่นเมื่อยย่าง
โพดแฮงพี่น้องเกิดนั่น จักสิบรรยายจังได๋เบิ่งแน่
ตัวนี้เอาบ่ได้ เกิดราจ้ะ เป็นเชื้อ
อุ้ย ขามันคืองามแท้
งามอยู่จ้ะ ได้อยู่จ้ะ
โอ้ย คักแฮงพี่น้อง หม่องห่างก็ห่าง แต่ว่าก็บ่ถือว่าห่างดอกนะ
บ่เลยเนาะ
เบิ่งแน่พุ้น
พี่จ้ะ
สายมือขึ้นไปก็แม่นน่ะ โอ้ย สะออนเด้พี่น้อง อุ้ย พี่น้องเอ้ย มันคือโพดคือโพดแท้ยายเกด
โอ้ย ยังว่า
เบิ่งแน่พี่น้อง มีหยังมีแต่เห็ดพุ้น พุ้น ตามตีนโพนเบิ่งแน่ เกิดเป็นเห็ดปวก อุ้ย สะออนหลายพี่น้องเอ้ย มันคือเกิดคักเกิดแน่แต่เห็ดหน้าแหล่หรือว่าเห็ดหลังอ่อน
โพดเนาะ
เกิดเป็นฝูงเป็นหมู่เป็นจุ่มเป็นกลุ่มเลยพี่น้องเบิ่งแน่
อนุญาต
เก็บ บาดนี้
เป็นยังว่าจะข่อยอยากเก็บ
อยากสาดกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน ผลโพแฮงพี่น้อง เบิ่งแน่ โพดแฮงช็อตนี่ แม่นเบิดเอาโลด มีแต่เห็ด
คันมื้อวานนี่ โอ้ย สิพอดี
คันมื้อวานนี่จุ่มงามๆเลยมื้อวานนี่
เออ ก็สิไปหมายใดเนาะ โอ้
มันห่วงหลายหม่องพี่น้องเบิ่งแน่
แต่ว่าลางเทื่อมาเพิ่นบ่ออกในนี่
ลางเทื่อเพิ่นก็บ่เกิด เวลาเพิ่นเกิดก็เกิดคักเกิดแน่อีหลีหมายนี่
เกิดบ่
นี่ละ ในปีนี้ละ
แม่นอยู่จ้ะ
เพิ่นกำลังเกิดคักหมายนี่ รอบที่ผ่านๆมา มาได้เทื่อละสองสามดอก
บ่ได้ก็มี
บ่ได้ก็มี ก็เลยบ่ค่อยอยากมา
ก็สิบ่ตามเนาะ
มื้อนี้ก็สิตัดสินใจมา บ่แม่นหยัง หมายที่ไปเมื่อวานคิดว่าเหลือหน่อยพี่น้อง
ก็เลยได้มาพี่จ้ะ ก็บ่ผิดหวังเนาะ
บ่ผิดหวังคันแนวนี้ คันแนวนี้ผิดหวังก็จักสิว่าจังได๋ล่ะ
<laughs>
ตัดฉับๆเลยพี่น้อง
ยังว่าพี่กัน
แห้ง สะออนเด้ อุ้ย แต่ละดอกแต่ละจูมนี่
นี่จ้า
เห็ดหน้าแหล่เห็ดหลังอ่อน
ก็สิว่าจังได๋เนาะ เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย
นึ่งจิ้มแจ่วพี่น้องแซ่บ บางคนก็เอาไปนึ่งใส่ปูใส่ปลาก็แซ่บคือกัน พู้นทั้งพู้น โอ้ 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 มีแต่จูมนี่
ไส
นี่เกือบตัวนี่
โอ้ยเนาะ พ่อเพิ่นโอแห้งจนเสดอก
มันอยู่ใต้ใบตองบ่เห็นนั่น
พี่เอ้า
นั่นเด้ โพดแฮงพี่น้อง เอาตัดไปพุ่น เอาความมันมาฝากพี่ฝากน้องแต่เช้าเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งแน่ จักสิว่าจังได๋ พู้นยังมีแต่เห็ด โพดโพบักโม่บักแตงบักแข้งบักเขือบักพร้าวน้ำหอมพี่น้อง เกิดคักเกิดแน่แฮง
พี่ ฮะ จะจุ่ม
พี่ เห็ดหน้าแหล่เห็ดหลังอ่อนนี่เพิ่นสิเกิดตามฮ่มกอฮ่มสะแบงฮ่มซี่นั่นนั่นนั่นปลายรองเท้านั่น
โอ้
ดอกงามๆ
พุ่น อยู่นะ ทางพุ่นก็มีกัน
เอาไปพุ่นมานี่ โพดโพน้อยยายเกด
โพดโพยังว่าพี่
ฝากโพนไปทางพุ่นก็มีแต่เห็ดคือเก่าพี่น้อง เอาสองโพนที่เต็มกระตาแล้วเนาะ
เต็มแล้วจ้า
เต็มกันจังซี่ เอาตามาสามหน่วยอยู่พี่น้อง
มื้อละสามช่วงนี้
มื้อละสามช่วงนี้ หลายบ่ทางนั้นก็ได้
ก็มีอยู่จ้ะ
มีถั่วอยู่เนาะ ไม้นี่เพิ่นสิเกิดดีพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่นี่ ถ้าถึงยามเพิ่นเกิด ถ้าเป็นต้นฤดูกาลก็สิเป็นพวกเห็ดบดดิน เห็ดละโงก ก็หน้าแห้งก็เกิดนำกัน จุ่มงามๆ
เพิ่นงามปานนี้ต้องได้เอาเด้น
โอ้
บ่ได้เอากระบุงมา
เอฟซี เนาะ พี่น้องบางคนบางท่านเพิ่นว่าเกิดมาในชีวิตบ่ทันพ้อจังซี่จักเทื่อ คนส่องป่ากับยายเกดพ้อประจำอยู่พี่น้อง
พี่เพิ่น
เพราะว่าไม้ที่เขาเป็นป่าธรรมชาติที่สมบูรณ์อีหลี นี่ล่ะพี่น้อง ป่าที่สมบูรณ์ เวลาเพิ่นเกิดเพิ่นก็เกิดคักเห็ด
เวลาบ่เกิดก็บ่เกิด
อุณหภูมิบ่ได้ก็บ่เกิดได้ละเนาะ
คันอุณหภูมิได้นี่ โอ้ย สุดยอดเลยเด้อจ้า ป่านี่ ป่าบ้าน
ช่วงรอยต่อนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นสิเกิดคักเกิดแน่ รอยต่อฝนต่อหนาวนี่ล่ะ มักแต่ขานี่แหละ โดนแสงนี่ขาวจูนโพนอยู่ แม่นเบิดเอาโลดพี่น้อง
นี่จ้ะ
ฮะ สิได้พักผ่อนแต่เช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ ถ้าเพิ่นเป็นจังซี่เบิดเนาะ
จ้า
สามกะตานี่บ่โดนพี่น้องเต็ม ย่านแต่ออกจากไม้นี่บ่มีนั่นล่ะ นี่ดอกหนึ่งนี่ นี่ ส่วนดอกนั้นเป็นรา
กอหน้าแห้งเอาให้ข่อยแน่ มันคืองาม
โอ้ย กอหน้าแห้งก็ได้เนาะ
นี่
โอ้ย เพิ่นเกิดนำกัน โอ้ ทั้งพุ้นก็แม่นพุ้น จักดอก สี่เนาะอยู่นี่
สี่จ้ะ เขาเจ้าเก็บเมื่อวานนี่หลาย
เห็นแต่ตัดขากองดินพูน
แม่นจ้ะ
ผู้เพิ่นมาเมื่อวานก็สิคักเนาะ ลุย โหดโพ บักโม่บักแตงอีหลีพี่น้อง มาจนบ่มีคำสิเว้าแล้วเนาะ โอ้ เกิดคักเกิดแน่ บัดยามพ้อบัดยามเกิดก็ได้พุ้น โอ้ เอา
ตาที่สอง
ตาที่สองแล้วพี่น้องบาดนี้ ดอกใหญ่ขาอวบ ได้เร็วหมานเร็ว เต็มตาเร็ว พี่ เอา จูมก็มี นี่เอาตัวนี้ก่อน จังไป เออ โอ้ ยาวไปพุ้นบาดนี้พี่น้อง เห็ด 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 พี่น้องเอ้ย พู้น พู้น ไปพุ้นบาดนี้ เห็ดคักเห็ดแน่ เอาถอยมาพี้บาดนี้ เอาอยู่บ่จังซี่
โอ้ เนาะ บ่เอา
ว่ามันสวยเลือกได้
เลือกก็ได้นี่
ทั้งจุ่มทั้งบานพี่น้อง พู้นไปพุ้นบาดนี้ อุ้ย ขาเนาะ ขามันคืออาดลาดดีแท้
นี่จ้ะ
โหดโพดเด้อพี่น้อง เกิดคักเกิดแน่แฮง โหดยาวขึ้นไป
เฮ้ย แหน่ นี่จ้ะ โอ้ย ตัวนี้แล้ว
แหน่
บานของบานสวยเด้อจ้า
เอาไปทางขวาพุ้นบาดนี้
ไส
พุ้นละ
โอ้
เนี่ยเหม็นขาวๆ โอ้ย พุ้น ฟังทางพุ้น
แม่นเบิดยังวะ
ขามไปพุ้น เกือบบ่เห็นหมอตัวนี้
ตองเนาะ มันก็หาไปแน่นละ เจ้าของเพิ่นกำลังมา
มึงนี่ ไสล่ะแนมมาว่าหั่นคือขาขาว ทางพุ้นบ่
จ้า
คันสิบ่เอาก็งามอยู่เนาะ
โอ้ย งามแล้วเนาะ พี่ พี่ โอ้ย ขา นี่จ้ะ
สิบ่เอาก็เสียดายเด้อพี่น้อง ยามนั้น คิดเห็นยามปัญหายากๆ
เอฟซีว่าคิดเห็นยามมันหายากไปเด้อ เทื่อละดอกเพิ่นว่า
สี่ดอกเนาะ
พี่ แม่นเบิด
โอ้ บังแน่
หน้าคมเปล่าเนาะ
มันเกิดหกพี่น้อง เอ้า เก็บซะ เอา สองดอก เอา เบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ย
อุ้ย
ตุปุติปิอยู่จุ่ม มีทั้งขึ้นใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ ทั้งจุ่มทั้งบานเนาะ
ทั้งจุ่มทั้งบาน ทั้งขึ้นใหม่ ใต้ดินก็มีเด้อพี่น้องตอนนี้ นี่ๆ ยายเกดนี่ เพิ่นกำลังดันดินขึ้นนี่
เพิ่นบ่เห็นว่า
นี่
เอาตัวนี้ก่อนจ้ะ
โอ้ย เกิดคักแฮง นี่
พี่จ้ะ นี่
เอ้า มาพี้บาดนี้ พี้ สามัคคีกันเกิดอีหลี เห็ดอยู่นี่ พู้น หัวสลอนกันเลย
มื้อวานคือสิเป็นแพคันเขาเจ้าบ่เอาเนาะ
ปานนี้มีผู้มาเอาก่อนเด้
แม่นจ้ะ
เพิ่นเหลือกะต่าจนเทถิ่ม สงสัยไปเทเลือก
แม่น แม่น
เห็นแต่หม่องเทเห็ดถิ่ม บัดนี้แล้วไปสิเกิดกองอยู่หั่น เชื้อเพิ่นหลาย เอ้า เบิ่งแน่พี่น้อง ตาสะออนแฮง โอ้ย จักสิเว้าจั่งใดพี่น้อง เอ้า เบิ่งภาพเบิ่งวิดีโอนี่ล่ะพี่น้อง บรรยาย ส่วนคำเว้าบรรยายบ่ถืกแล้วล่ะพี่น้อง
นี่จ้ะ
ความหลากหลายเพิ่นพู้น พู้น
ทั้งจูมทั้งบานเนาะ
สิได้เก็บอีกมื้อสองมื้ออยู่ได้จังซี่
แม่นจ้ะ
นั่น จูมน้อยเพิ่นก็มีพู้น
พี้
พี้ ทางพี้ก็มีจูมน้อยเพิ่น เห็นว่าน้อยๆ จังซี่มื้ออื่นบานเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
งามแฮง
อยู่ข้างกัน
เฮ้ย สะออนดอกเห็ดพี่น้อง เสาร์วันที่ 4 นี่คิดว่าสิได้ปะปาย บ่แม่นพี่น้อง
ต้องไปคนหลายหมาย
คนหลายหมายคือว่าล่ะ เปลี่ยนไปหมายอื่นก็ไปอลังการหมายอื่น จูมเพิ่นบ่ บรรยากาศเช้านี้หมอกเนาะ
แม่นจ้ะ
บรรยากาศเห็ดปวกเด้อพี่น้องนี่ เห็ดหน้าแหล่ยุบไปว่ายไปก็คือสิแม่นเห็ดปวกแล้ว คือเห็ดปวกเห็ดผึ้งทั่วไปนี่ล่ะ ครึ่งหนึ่งก็เอาหมอแน่
หลบมาหม่องเก่าก็ได้เก็บคือเก่า
ย่างวนไปวนมาก็พ้อคือเก่า เอา จัดเลย
เนี่ยเพิ่นเปื่อยถิ่มแต่เสียดายสิ จูมมัน
โอ้ย ได้บ่แน่ๆ นี่
ได้แล้วเนาะ
เอา เลือกเอาดอกใดได้
ตัวนี้บ่ได้
บ่ได้ ตัวนั้นได้อยู่ดอก
ตัวนี้ได้อยู่จ้ะ
เอา สองดอก สองดอกสวยๆ เอา สามดอก
จ้า
เพราะทางพุ้นก็มีบ่
นี่เปิดพุ้น
ทั่วเลยบ่
แม่นจ้ะ เป็นเวิ้งเลย
เอา ลุยทางพี้ไปก่อนบาด โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ละหมู่
แต่สะออนคักเนาะ
แต่ละหมู่แต่ละกลุ่มนี่ ไม้นี่เพิ่นสิขาใหญ่พี่น้อง ไม้
ขาใหญ่ขายาว
เพราะเป็นดินทราย เป็นทรายหลวมเนาะ
จ้า เปิดได้ยัง
โพดโพพี่น้อง เอ้า บ่มีแนวสิเว้าแล้วล่ะพี่น้อง
ให้ภาพบรรยายเอาเนาะ
แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ พ้อแต่ความหมาน
พี่จ้ะ
หมานเร็วพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ ถ้าเพิ่นได้เกิดคัก มันสิเกิดเป็นเห็ด เกิดเป็น
เป็นหมู่
เป็นกลุ่ม
คันเพิ่นบ่เปื่อยยังสิได้หลายกว่านี้เด้นี่ แม่นบ่
เกิดหลายถ้าแถะหอยก็บ่แถะปานใดเนาะ
พี่
เอาเลย นี่พี่น้อง อ่ะไปคนละ อ่ะมาพี่บาน
จ้ะ
อ่ะมาพี่บาน
ทางปุ่นจูม
จูมฟังปุ่นบ่
แม่น
ขึ้นใหม่ก็ยังมีเนาะ
นี่เก็บอีกมือสองมือ
มีแต่จูมพี่น้อง ไม่เก็บอีกหลายมืออยู่ดอกมือสองมืออยู่ดอก แต่บางไม้ก็สิเริ่มโยบแล้วเด้อพี่น้องไม้ได้เพิ่นเกิดก่อนเนาะ
จ้า
แต่ว่าไม้นี่จะได้เก็บอีกมือสองมืออยู่ โอ้ยนี่คือสีอำทำดีแท้
สีอุ้มทุมเนาะ
สีอำทำพี่น้อง โอ้ดอกนึง
พี่จ้ะสอง
ส่งถ่ายคักแน่เนาะเฮ็ดหน้าแหล่เนาะ
แม่นก็ว่าเพิ่นสิบ่ออกก็ได้ปีนี้
ปีนี้ออกไม่รีบมาลอยปัดสุดท้ายเอาแบบอลังการเลยพี่น้องเกิดคักอยู่ หลักๆก็สิเป็นเฮ็ดหน้าแหล่อีกคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้สองตาสามตาก็สิเป็นเฮ็ดหน้าแหล่เนาะ
จ้า
ช่วงนี้เพิ่นเกิดคักแห้งพี่น้องพุ่น
สองบาน
สองบานได้บ่ล่ะ
ได้
ดอกงามอยู่ต้น ต้นนี้เกิดเป็นจุ่มเลย มีอยู่สี่ดอกเนาะจุ่มนี่
ตัวนี้บ่ได้ นี่จ้ะ
ต้นนี้เลือกเอาดอกใดโอ้ยแต่สิได้เนี่ย
หกเนาะ
<coughs> หกเขาเจ้าบ่เห็น ตัวได้นิ่มปล่อยเพิ่นเป็นเสือ
ตัวนิ่มเบิ่งง่ายเด้
เพิ่นเป็นเฮ็ดหลี่พี่น้องก็เลยมาเห็นแต่ช่วงเพิ่นบาน ใหม่ๆหลายเนาะ
จ้า
ซุ่มบานกับบานซุ่มจูมขึ้นใหม่ก็มีเนาะ
แม่นจ้ะพี่
เนาะกล่องยาวๆพี่น้อง นี่อุ้ยดอกนี่ สามดอกสวย
ๆ อุ้ยเนาะ โอ้ดินเพิ่นหลวมติละนี่โอ้
ดอกนี่ขาใหญ่แฮง ดอกยางสวยอยู่ดอกนี่
อยู่
ต้นจูม มีสารพัดเลยเด้อพี่น้องทั้งจูมทั้งบานทั้งขึ้นไม้สวยอยู่ นี่เราพี่น้องเขาที่บ่เอาก็ได้สะอ่อน โอ้
เกิดบ่หลายหังเป็นอันนี้เนาะ
ดอกสมบูรณ์
สมบูรณ์ค่ะ
สองดอกบานสวยอยู่พี่น้องตัวนี้
ข่อยมักขาแม่
ขาอันตันเด้
เห็ดในนี่
ทางพุ้นแม่นเห็ดละโงกบาน
ไหน
พุ้นบานเพอเลออยู่
อุ้ย เดี๋ยวค่อย
ทางพี้แม่นเมืองเห็ดนาแหล่พี่น้อง ฟาร์มเลยล่ะ
ฟาร์ม
เสียอย่างเดียวมาพ้อตอนบานพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่ ได้อยู่
เออ แต่ว่าบานยังใส่ได้อยู่ บานยังแข็งอยู่ นึ่งจิ้มแจ่วพอดี พี่ โหดแฮง มา สาวไปเด้อพี่
สาวอย่างเดียว
ฮะ ใส่บ่มีกะต่าใส่กะถอดเสื้อเด้อบาดนี้
ปกติมาฮอดนี่ บัดใดบัดนั้นได้ใส่ถุงโลด
ได้ใส่ถุงโลดไม้นี่ มายามใดยามนั้น พู้นดอก
จ้ะ
ถ้าบ่เอาก็เสียดายพี่น้องนะ
แม่นอยู่จ้ะ
บานแข็งงามอยู่
แข็งงาม
อ่ะพี่ อ่ะ มาเบิ่งความอลังการนำกันเด้อพี่น้อง เห็ดป่าธรรมชาติแถบอำเภอบุณฑริก ยามเพิ่นเกิด เกิดคักแฮงพี่น้องนี่ เกิดส่งท้ายปลายฤดูกาล
พุ้น
4 ตุลาคมก็บ่ธรรมดาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย เบิ่งแหน่พุ้น เอามาทางพี้ เฮ็ดจั่งใด๋สิเอาเมือเบิดบาดนี่
นะ
คือโพด เอาเมือเบิด คือโพดแท้
แหนบอย่างเดียว
ฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ดคักๆเลยนี่ เบิ่งแหน่พุ้น เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหลังอ่อน ยามเพิ่นเกิด เกิดเป็นกลุ่มพี่น้องเบิ่งแหน่ เอา นี่ได้อยู่สามดอกงามๆ ว่าสิมาให้ทันจูมยามใดก็บ่ทันจักเทื่อในนี่นี่
มันไกล
แต่คันทันนี่คุ้มเลยเด้อนี่
แม่นจ้ะ
เบิ่งแหน่ สะออน พี่น้องเอ้ย คักแฮง
บ่ทันถึง 2 โมงสิได้เมือเด้
ได้เมือแล้วบ่มีแนวใส่ละ
<laughs>
สามกะต่าก็เต็ม สี่กะต่าก็เต็ม ถ้าเอามาก็ได้ เอามาได้แค่สามกะต่าล่ะพี่น้อง คันสี่กะต่าเวลาซ้อนท้ายรถกันเมือนั่น มันเหี่ยนำทาง
ดอกหนึ่ง ถอย
นี่ เมือยากทุลักทุเล เอาส่ำเอาได้นั่นล่ะ ใส่ความพยายามขนาดตอนนี้ พยายามใส่กะต่าให้มันได้พี่น้อง โอ้
ใส่ถุงเพิ่นบ่งามนะ
ถ้าใส่ถุงแล้วเพิ่นอยากเละ
มันก็สิได้ใส่คือว่านี่
มันบ่มีแนวใส่ก็จำเป็นแน่เนาะ
นี่
นี่ไง มันหลายแฮงพี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย สะออนเห็ด
โอ้ย นั่นเห็นบ่
มันเหี่ยออกแล้วมันเต็มเนาะ พยายามใส่ให้ได้ ยายเกดเสียดายเพิ่น เสียดาย คือเห็นยามเพิ่นบ่มี ยามย่างสามโขกจั่งพ้อดอกหนึ่งบางเทื่อ
แม่นจ้ะ
นี่ยามเพิ่นเกิดหลายก็หลายโพดหลายโพ
ทางพุ่นอีก
นี่ยังมีแต่เห็ด นั่นซุ่มขาวๆ ซุ่มนั่นยายเกดบ่เอาพี่น้อง เลือก
มันเอาบ่ได้
มันเอาบ่ได้
มานี่เฮาโหมสิได้ใส่ถุง ข่อยก็เลยเอาถุงมา
เตรียมถุงมานำเนาะ
แม่น
จำเป็นก็ต้องใส่ละพี่น้องเสียดายเพิ่น
เอาไปนึ่ง
เอาไปนึ่ง นึ่งไว้กินกับตำบักหุ่งหน้าแล้งบานเพอเวอร์อยู่
ปกติหน้าเดือน 6เพิ่นหลายคือได้นี่
หมู่เป็น 30 40
แม่นจ้ะ
จูมพุ่นแล้วนี่ นั่นเด้จูมหนึ่ง หน้านี่เพิ่นก็สิเกิดประมาณนี้ล่ะพี่น้องเห็ดละโงก
สอง
สอง ไม้นี่ถ้าเป็นเดือน 6มันโอ้ยเป็นแดงๆเข้ามา เฮ้อได้ถอดเสื้อใส่ก็มีบาดนี่ เกิดคักเกิดแน่พี่น้องเอ้ยบ่มียายแนวใส่เลยน้ำยายเกดก็เต็มเบิดทุกตา มาเบิ่งผลงานยอดได้ยอดหมานของเสาร์วันที่ 4พี่น้อง
กำลัง8โมง12นาทีเต็มสามตา
<laughs> 8โมง12นาทีเนาะ
แม่นจ้ะ
จนบ่มีกระตาใส่พี่น้องเอามาสามกระตาเต็มเบิดจนได้ใส่ถุงหมานคักหมานแหน่แฮงมื้อนี้หมานแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้การเดินทางมาก็มาฮอดป่านี่
ตี 5กว่าค่ะ
เกือบ6โมงเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าในป่าก็ได้ไต่แบตอยู่พี่น้องเพราะว่าในป่าเพิ่นสิป่าทึบถูกกับอากาศครึมๆนำเอ้ายอดได้ยอดหมานเช้านี่สุดยอดพี่น้อง พอบางหมู่บางไม้ก็จนบ่ได้เก็บเนาะ
จ้าเวลาจ้ะ
เวลา8โมง 8โมง13นาทีพี่น้องแต่ว่าเห็ดตอนนี้บ่มีแนวใส่หมานสุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้โอ้เสียดายไม้นี่ถ้ามาเมื่อวานเนาะ
โอ้ยคักจังว่า
ถ้ามาเมื่อวานกับป้าไม้เมื่อวานถิ่มพี่น้องจักสิไปทางใดแต่ละมื้อไม้เมื่อวานก็บ่ค่อยได้เฮ็ดได้เนาะ
มื้อละสามตาอยู่จ้ะ
เมื่อวานก็สามกะตาจุ่มงามๆคือกันมันก็ไปบ่ทั่วพี่น้องจักสิไปไม้ใดแต่ละมื้อเต็มสามตานี่ก็สุดยอดนะคันเอามากกว่านี้ก็เอาเมื่อบ่ได้พี่น้องเอายอดได้ยอดหมานเช้านี่สุดยอดคือเก่าพี่น้องหลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านล่ะพี่น้องก็คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่คาดว่าสิยังพอได้เก็บเรื่อยๆอยู่มื้อสองมื้อเนาะ
จ้า
ประมาณนั้นล่ะพี่น้องช่วงนี้หลักๆเลยก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่ล่ะพี่น้อง 2-3 มื้อมานี่หลังจากเห็ดหน้าแหล่ยุบไปไวไปก็คอยรอลุ้นนำกันใหม่ไปเรื่อยๆพี่น้องว่าเห็ดหยังสิเกิดใหม่ตามมาป่าแถบนี้เพิ่นสิเกิดเห็ดตลอดพี่น้องจนฮอดพุ่นละเดือนธันวาเนาะ
จ้า
เดือนธันวาลมหนาวลงมาฝนเริ่มถอยจากนั้นก็สิเปลี่ยนเป็นเห็ดบดเห็ดลมต่อพี่น้องก็คอยรอลุ้นรอติดตามคนส่องป่ากับยายเกดไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบวิดีโอจังได๋ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำชื่นชมก็คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้องลุ้นนำกันว่าสิหมานอลังการคือมื้อนี้บ่แต่ว่า 3 มื้อมานี่เนาะ
3-4 มื้อมานี่หมานทุกมื้อเลยจ้า
3-4 มื้อมานี่หมานทุกมื้อพี่น้องหลักๆก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่คอยรอลุ้นนำกันพี่น้องมื้ออื่นสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องกลับบ้านก่อนกลับแต่เช้าแฮง
แม่นจ้า
อยู่ดีมีแฮง พ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ